เรา ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลื่อนไหว
โธ่ งงเลยอ่ะ ซ่อมรถเป็นช่างซ่อมรถเหรอ
ช่างซ่อมเลยนะ
เป็นนักแข่งรถดีกว่า
อา เพราะว่า
ชอบแข่งรถชอบขับรถ
คือเราแบบ ชอบความเร็ว
แต่ไม่ทันแล้วแหละเพราะเป็นศิลปินไปแล้ว
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เออ
ความรักเป็นพลัง ขับเคลื่อนชีวิต
อืม
ครับ ว่าศิลปไม่จำเป็นที่ศิลปินต้องรักโลกผมว่าเราทุกคนนะต้องรักโลก เพราะเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้เหมือนกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินหรือเป็นใครก็ตามครับ
โลกร้อนหรือเปล่า
การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ได้
อืม
ไม่ชอบคนที่ คุณมีหน้าที่ในการแก้ได้แล้วคุณไม่ทำ
อืม
ทำไมคุณยังปล่อยให้มันแย่อยู่
เออ อา
เปิดเพลงฟัง
อืม
ดูคอนเสิร์ต
มัน relax มันคือเวลาที่เรา
มันก็เป็นสิ่งที่เราชอบไงครับ
เธอ ที่ตัวฉันไม่เคยเจอจากใคร อยากอยู่ตรงนี้กับเธอเรื่อยไป ไม่หวังอะไรมากกว่านี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆแพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ